แผนการสอนเนี่ยเปรียบเสมือนกับ คู่มือสำหรับครูแต่ละคน ซึ่งครูแต่ละคนก็มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วในการเขียนแผนการสอน เพราะว่ามันเป็นคู่มือเป็นเหมือนแผนที่ที่คุณครูใช้นำทางในการที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้ การที่มีหลักสูตรพัฒนา ทักษะการเขียนแผนภาษาไทยนี้ก็จะช่วยให้คุณครูเนี่ยได้กลับมาทบทวนดูว่ารถแบบที่ตัวเองใช้เนี่ยมันคุ้มกับการลงทุนที่คุณครูได้อุทิศให้ไหม ในเรื่องของความคุ้มทุนนี้เราก็จะพิจารณาอยู่2ประเด็นคือพิจารณาตัวครูผู้สอนแล้วก็ที่ตัวเด็กด้วยสำหรับครูผู้สอนเนี่ยครูผู้สอนก็จะสามารถที่จะกลับมาทบทวน แล้วก็สามารถที่จะให้เด็ก ได้เรียนรู้อย่างลุ่มลึกสนุกสนานภายในเวลาที่จำกัด ได้ดีขึ้น สำหรับเด็กนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าเด็กนอกจากจะได้รับความรู้ ที่ต้องรู้จากคุณครูแล้วเด็กก็ยังจะสามารถที่จะรักภาษาไทย อยากที่จะศึกษาภาษาไทยต่อไปเพราะอรรถรสของภาษาที่คุณครูได้ถ่ายทอดให้กับเด็กนั้น เด็กก็จะเกิดอยาก ที่จะไปศึกษาต่อ สามารถที่จะ เห็นคุณค่าของภาษาไทยและที่สุดเขาก็จะสามารถรักษาภาษาไทยไว้ให้เป็นสมบัติของชาติต่อไปก็ขอขอบคุณมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ที่ได้ อุทิศตัวเองแล้วก็อุทิศทรัพย์ เพื่อ พัฒนาชาติ ให้เยาวชนของชาติได้เติบโตอย่างดีโดยผ่านทางคุณครูขอขอบคุณมูลนิธิค่ะ ขอบคุณค่ะ